พูด
เอาไม่เป็นไรน้อง
ในพลไม่เป็นไร
พวกเราสักนิดกัน
เชิญ
ไม่รู้จะพูดอะไรอะค่ะ แต่รู้สึกว่าแบบปลื้มใจแล้วก็ขอบกับขอบคุณพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมาได้โอกาสแบบนี้อะ
จะร้องไห้แล้ว อย่าร้องไห้นะเว้ย
มึงไปใหญ่แล้วไม่ได้เห็นร้องไห้เลยอะ
เก่งแต่ว่าเฟซบุ๊กนี่หว่า
อย่าทำตาแดงๆที่
มันแดงไม่ไม่เห็นเลยนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นมันจะร้องแล้วเนี่ย
การนะต้องเรียกผู้พันนะ
เลยค่ะ
อ๋อมันมันแตกต่างตรงท่าน
เอาวันเกิดมึงเหรอวันนี้เหรอ
ท่านนะแหมเป็นพันเอกแล้ว
โอ้โหตกลงวันนี้มึงมาได้หลายอย่าง
เอาไปไปเรียนแล้วเอาละไปตั้งอวยพรวันเกิดมันหน่อยวะ
มึงลองอวยพรดิเป็นในพล
อวยพรอะไรกัน
วันเกิดมันวันเกิดมันแต่ต้นไม้อันอยู่นี่ไง
ก็วันนี้
เดี๋ยวพวกรุ่นสองจะแบบหอมแก้มแทนนางเอก
อ่าก็ขออนุญาตนะ ที่เราจัดเลี้ยงครั้งเนี้ยก็จะต้อนรับพี่ๆกับครอบครัว ที่ได้ลงมาจากร้อยเอ็ดโดยสวัสดิภาพครับ อันนี้อ่า ขอจับตัวก่อน
ถ้ากูไม่สวัสดิภาพมึงแย่เลย
ชีวิตอยู่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
วันเกิดด้วยมึง
มีชีวิตอยู่แล้วครบสามสิบสองเปล่า
อยากรู้ไอ้คนไหนวะ
ครบสามสิบสองเปล่า
ครบอ่ะ
ไม่มีอะไรขาดหายไปโอเคครับ ก็ แล้วใช้อวยพรอะไรเอ่ย
วันเกิดไอ้เหี้ย วันเกิด
ก็เดี๋ยว ขอขออนุญาตขออนุญาตกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็พระบารมีของล้นเกล้า ก็ขอให้ พี่ครอบครัว คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็
ไอ้รักใครก็ขอให้ได้คนนั้นกูก็พอใจแล้ว
ฮะ
เอางี้ตอนนี้มึงให้หมวดใหม่ดิมึงลองทหารใหม่ดิ
ฮะ
อวยพรทหารใหม่
ก็ยินดี หลานนะแล้วก็ พอดีของขวัญไม่ได้เตรียมไว้เนื่องจากว่า นัดเลี้ยงกัน วัน เสาร์หน้าใช่ไหมอ่ายังยังนัดเลี้ยงอยู่ป่ะไม่รู้อ่ะ
เออต้องถามให้ดี
เขาเตรียมของขวัญไว้ให้วันเสาร์หน้านะอ่างั้นขออนุญาตแสดงความ
ไอ้ดอกไม้ดอกไม้ก่อนดอกไม้ก่อน
ก็ยังไง
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ ที่ ที่เคยโพสต์ลงว่า ขอให้เป็นในพลเรือเร็วๆนะหลานครับ
เฮ้ยขอไอ้จี้มัน อันนี้ขอไอ้จี้มัน
ไม่ต้องให้มันให้ลูกมันพอแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอีกวาระนะพี่สำหรับอีก
เออ
ไอ้อีกคนเนี่ย
ไอ้เฟื่องเนี่ย
เตรียมไว้วันเสาร์หน้า
อ๋อ